สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกับครูนุ้ยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูนุ้ยจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาอวัยวะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่ เราลองทบทวนความรู้เก่าๆกันก่อนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะสำหรับเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ภายนอก ส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ภายใน รวมถึงหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ทั้งอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายใน เด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะ อย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนกันด้วยนะคะ ต่อไป เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการดูแลรักษาอวัยวะค่ะ เด็กๆเห็นรูปนี้ไหมคะ เอ๊ะ เด็กคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขากำลังแปรงฟันนั่นเองค่ะ อวัยวะส่วนที่เขากำลังดูแลรักษาอยู่นั้นก็คือฟันใช่ไหมคะเด็กๆเราไปดูกันค่ะ การรักษาความสะอาดของฟันและช่องปากนะคะ สามารถทำได้โดยการแปรงฟันนั่นเองค่ะ เด็กๆแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ ต่อไป เด็กๆเห็นไหมคะ คุณแม่กับน้องคนนี้เขากำลัง ทำอะไรอยู่คะ ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ สังเกตที่หัวของเขานะคะ จะใส่หมวกกันน็อกอยู่ เป็นการรักษาอวัยวะส่วนหัวนั่นเองค่ะ การที่เราสวมหมวกนิรภัยเมื่อขี่รถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์นะคะ เพื่อให้ร่างกายปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือจักรยานยนต์ นักเรียนก็ควรที่จะสวมหมวกกันน็อกในขณะขับขี่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังล้างมือค่ะ แสดงว่าเขากำลังรักษาความสะอาดของผิวหนังของเล็บมืออยู่นั่นเองนะคะ การรักษาความสะอาดของผิวหนังนะคะทำได้โดยการล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร แล้วอย่าลืมอาบน้ำทุกวันด้วยนะคะ การล้างมือสามารถทำได้อีกหนึ่งครั้งคือหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จค่ะเด็กๆทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยนะ ค่ะสำหรับรูปนี้นะคะ เด็กคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เล่นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะในขณะที่เขาเล่นเนี่ย เขาก็ปิดไฟคุมโปงแบบนี้เด็กๆคิดว่าเป็นการดูแลรักษาอวัยวะไหมคะ เราไปดูกันเลยนะคะการใช้โทรศัพท์มือถือในที่มีแสงสว่างเพียงพอและไม่ใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานเพื่อรักษาดวงตาแสดงว่าการกระทำในรูปนี้ไม่ใช่การดูแลรักษาอวัยวะนะคะเด็กๆเราไม่ควรที่จะปิดไฟแล้วเล่นมือถือนะคะเพราะจะทำให้ตาของเราเสียได้นะคะ ต่อไป เด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะเขากำลังจุดไฟโดยการใช้ไฟแช็กหรือไม้ขีดไฟค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นการรักษาอวัยวะไหมคะ เก่งมากเลยนะคะการเล่นไฟแช็กหรือการใช้ไม้ขีดไฟโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลเนี่ยไม่ใช่การรักษาอวัยวะนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราไม่เล่นไม้ขีดไฟไฟแช็กหรือจับของร้อนเพื่อให้ร่างกายปลอดภัยจากความร้อนด้วยนะคะ เด็กสองคนนี้ค่ะเขากำลังทำอะไรกับปลั๊กไฟอยู่เอ่ย แบบนี้เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะนักเรียนไม่ใช่การดูแลอวัยวะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่เล่นปลั๊กไฟเพื่อให้ร่างกายปลอดภัยจากไฟฟ้าค่ะ
ค่ะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูก และเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด ครูนุ้ยจะอ่านให้ทีละข้อ เด็กๆคิดดูแล้วขีดเลยนะคะ ข้อที่ 1 อ่านหนังสือในที่มืดเพื่อประหยัดไฟ เด็กๆคิดว่าเป็นการดูแลรักษาอวัยวะไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่ใช่การดูแลรักษาอวัยวะ เด็กๆก็กากบาทผิดแบบนี้ ครูนุ้ยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง1ข้อนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ไม่ดูโทรทัศน์ใกล้ๆ เป็นไหมคะ ถ้าเป็นคิดถูกเลยนะ ข้อที่3 ไม่ตะโกนใส่หูเพื่อนค่ะ ข้อที่4 ใช้นิ้วมือ ไม้ หรือของแข็ง แคะหูเมื่อมีอะไรเข้าหู ข้อที่5 แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง ข้อที่6 ปล่อยให้เล็บยาวและทาเล็บสวยๆ ข้อที่7 ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรค ข้อที่ 8 นะคะ ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ ข้อที่ 9 ค่ะ ใส่รองเท้าทุกครั้งเมื่อออกนอกบ้าน และข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย ไม่ใช้ของแข็งแคะจมูกค่ะ เด็กๆลองขีดถูกและทำเครื่องหมายผิดดูนะคะ ว่าจะได้คำตอบเหมือนครูนุ้ยหรือเปล่า ค่ะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ครูนุ้ยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ